ครับสวัสดีครับช่อง เอฟ ซี จรัสวิดีโอนะครับ กับมื้อนี้ก็ มาใส่หมองครับเหลือตอนเดียวนี่มอง อันนั้นครับมอง สี่เซนห้าเซนครับนี่เนี่ยเลิงนี่แหละครับนี่ที่มันใส่นี่ครับนี่ เพิ่นนักใส่ไปก่อนแล้วพ่อใหญ่ บ่มาพอบ่ทันบ่ทันเพิ่นซะมื้อนี้เพิ่นมาแต่สงสัยมาแต่เว้นครับมื้อนี้ นี่แสวงที่มาเพ้อพอกันมื้อนั้นแหละครับนี่เรามาใส่ก่อนแล้วนี่นี่เลิงนี่แหละครับนี่ อันนี้มาทางลงมาด้านน้อยโอ้เพิ่นมาเอามาเกี้ยนะครับนะ เอารถไถมาเกี้ยรถไถใหญ่นี่แหละครับ นี่จะเป็นตัวบังฮวกเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ฮัน น้ำมันสิไหลมาทางนี้ ลงพีเด้อครับนี่ลงพีแต่ว่าอันนี้เป็นเลิงนะครับนี่ มาซ่อนกุ้งซ่อนอย่างอยู่ครับนี่เบิ้งลักษณะนี่ ปลามันเข้าไปลิ้นเลิงๆครับปลาน้อยครับก็สิได้ลงไปไต่แล้วเพิ่นใส่ไปทางเทิงหรือพ่อใหญ่นี่ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นไปเทิงครับเครื่องนี้ครับ โอ้นี่ครับเพิ่นขุด ตุ้นครับนี่ ตุ้นมันลงมาเลาะแคมน้ำแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันนักควัดขวดอีนะ มีตุ้นอยู่ครับพวกติ้งพวกตุ้นครับนี่นี่ มันอันนั้นมันขุดนะครับนี่นี่นะ นี่ครับบ่เห็นหมดหูมันนะ นี่แหละครับหูมันตุ้น นี่นะครับ สิมีหูตุ้นอยู่ครับนี่ พ่อใหญ่แสวงเพิ่นใส่มองจากเส้นเนาะวันนี้นี่ โอ้เพิ่นใส่สามเส้นครึ่งครับนี่ เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับมองเราหลายครับเจ็ดแปดตอนหมดเลยครับ นี่แหละครับท่าเรือพ่อใหญ่แหวกนี่ เพิ่นปั่นจักรยานมามื้อนี้ นี่แหละครับที่เพิ่นออมหัวนี่เพิ่นนอน หน้าเพิ่นติดแคมของฮวกครับนี่ มีสุนัขเพิ่นนอนนะเห็นบ่ครับใต้ขอนไม้นะ มันนอนเผารถแล้ว นี่แหละครับ มื้อนี้ฝนตกพอปล่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ นี่แหละ ก็ลงมาใส่ไตไปแล้วเต็มหมดแล้วทั้งเทิงมอง ครับก็นี่แหละครับใส่ไปแล้วอันนี้มองผมนะ นี่แหละครับเรื่องที่ใส่นี่เรื่องนี้ครับเลยนี่ นี่นะครับ เรื่องนี้แหละ เรื่องนี้มันเป็นน้ำตื้นครับนี่ เป็นน้ำตื้นแล้ว มาใส่นี่มันทึกครับนี่ นี่นะครับที่ใส่ไปนี่ ที่จะไตนะครับ ที่ไก่ป้าขันกับขันนี้แหละครับถ้าสีเบิ้งกันมื้อเช้าแหละครับ ที่ได้ฟังเสียงไก่ป้า ครับก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่แหละครับ ส้นเสือกเนี่ยนะครับ ตอนสุดท้ายครับนี่ก็ นี่แหละครับบรรยากาศสวยๆครับยามแลง ลมพัดไปไม้ดำนิดครับนี่